สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาทำน้ำพริกมะขามหมูสับกัน กินแบบง่ายๆเลยก็จะมีหอมกระเทียมนะคะพริกขี้หนูสวน แล้วก็จะมีมะขามมีหมูสับ ส่วนเครื่องปรุง ก็จะมีกะปิน้ำตาลปี๊บน้ำปลาเกลือ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาตำหัวหอมกระเทียมพริกขี้หนู เราก็จะใช้หัวหอมกระเทียมนะคะ สี่ห้า กีบหรือ สี่ห้า หัวเนาะแล้วก็มีพริกขี้หนูหนึ่งกำมือความเผ็ดแล้วแต่เราชอบเนาะ เราก็ตำนะคะ ต่อมาเราก็ใส่กะปิลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เราก็เอามะขามใส่ ตำให้ละเอียดนะคะใส่เกลือเล็กน้อยไม่ให้ มะขามของเราดำอะค่ะ พริกด้วยนะคะแล้วก็ส่วนมะขามอ่อนยายปานก็กะเอาเหมือนกันค่ะประมาณสัก สามสี่ ขีดนะคะ ตำมะขามของเราให้ละเอียด มะขามนะคะยายปานก็ตำให้ละเอียด ขนาดนี้เนาะ ก็ ใส่หมูสับลงไป ส่วนหมูสับนะคะแล้วแต่เราชอบค่ะ ชอบหมูมากก็ใส่เยอะ อันนี้ยายปางก็ใส่ให้ได้ถ้วยหนึ่งอะค่ะผัดเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ยายปานทำกินบ่อยเพราะว่าก็กะเอาอะค่ะ แล้วก็มาโขลกรวมกับน้ำพริกมะขามของเรา ก่อนที่เราจะเอาไปผัดนะคะ เราก็จะเอาไปผัดกันเลย ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะทำไฟอ่อนๆค่ะ ยายปังก็จะใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวลงไปความหวานนะคะแล้วแต่เราชอบ เพิ่มรสได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาก็เหมือนกันนะคะ เราก็ เติมตอนแรกน้อยๆก่อนเนาะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า เราพอใจ รสชาตินะคะ เราก็ชิมดู ช่วงนี้จะหอมมากเลย นะคะ พอหมูพอมะขามของเราสุกดีแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ น่ากินมากเลย ทานกับผักสดๆนะคะ ข้าวร้อนๆเนาะก็ไข่ต้ม นะคะ อร่อยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ สูตรบ้านๆของเราเนาะ ยายปังก็ทำทานบ่อยค่ะ ลองทำทานดูค่ะ